สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูป้าอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนหน่วยชุมชนของเรากันนะคะ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วไปกันเลย ชุมชนของเรานะคะ ชุมชนนะคะ ภาษาอังกฤษชุมชนอ่านว่า community นะคะ เด็กๆอ่านตามนะคะ community community แปลว่าชุมชนนะคะ ชุมชนนะคะ หมายถึงกลุ่มคนที่มาอยู่รวมกันในเขตหรือบริเวณเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือชนบท โดยมีสิ่งอำนวยความสะดวกในด้านการดำรงชีวิตรวมกัน เช่น ถนนหนทาง ไฟฟ้า ประปา วัด โรงเรียน เป็นต้นนะคะ มีวิถีชีวิตในการดำเนินชีวิตคล้ายๆกันนะคะเด็กๆ มีความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน และอยู่ภายใต้กฎ ระเบียบและกฎเกณฑ์เดียวกัน การปฏิบัติตนที่ดีนะคะ ของการอยู่รวมกันนะคะ ข้อแรกก็คือ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ เด็กๆ อย่างเช่นเรามีเพื่อนบ้านใช่ไหมคะ เราก็ อย่างเช่นเพื่อนบ้านเรากำลัง ตัดต้นไม้ เราก็สามารถเข้าไปช่วยได้นะคะ ต่อไปข้อ2นะคะ มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันก็คือเราเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือกันค่ะ ต่อไปนะคะ รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ในบริบทของชุมชนนะคะ บางครั้งนะคะ ประธานหมู่บ้านเนี้ยก็จะนัดนะคะ นัดสมาชิกในหมู่บ้านเนี่ยเข้าร่วมประชุมนะคะ เพื่อร่วมกันแสดงความคิดเห็นในการดำรงชีวิตหรือการปรับเปลี่ยนบริบทหรือปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์หรือพื้นที่ภายในหมู่บ้านของตนเองนะคะ ต่อไปนะคะ การเคารพกฎระเบียบนะคะ ก็คือ เมื่อในหมู่บ้านของเราเนี่ยมีกฎระเบียบอะไรนะคะ เราก็ต้อง ร่วมมือกันปฏิบัตินะคะ อย่างเช่นนะคะ ให้ใส่แมสหรือหน้ากากอนามัยนะคะ เมื่อออกนอกบ้านนะฉะนั้นเราต้องใส่แมสเวลาออกข้างนอกถูกต้องไหมคะ ถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะ สถานที่สำคัญในชุมชน อันแรกนะคะ คืออะไรคะเด็กๆ อันแรกคือบ้านนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ home home แปลว่าบ้านนะคะ ต่อไป อะไรคะเด็กๆ ตลาดหรือร้านค้านะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ market market เก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อไปอะไรคะลูก วัดนะคะ temple temple โอเคค่ะ ต่อไปคืออะไร โรงเรียนนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ school school ต่อไป อะไรคะ โรงพยาบาล hospital hospital เก่งมากค่ะ ต่อไปอะไรคะ ไว้จับโจร ไว้จับโจรคืออะไร สถานีตำรวจนะคะ สถานีตำรวจนะคะ ภาษาอังกฤษคือ police station police station โอเค อันนี้คือสถานที่สำคัญในชุมชนของเรานะคะเด็กๆ ต่อไป นะคะ การละเล่นไทย การละเล่นไทยมีอะไรบ้างเอ่ย ภาพแรกนะคะ เด็กๆรู้จักไหมคืออะไร อันนี้คืออะไรคะ เคยเล่นกันไหมเอ่ย อันนี้เรียกว่านะคะ การเล่นรีรีข้าวสาร เดี๋ยวครูปาจะลองร้องบทให้ฟังนิดๆนะคะ รีรีข้าวสารสองขนานข้าวเปลือก เด็กน้อยตาเหลือกคดข้าวใส่จาน เคยเล่นไหมเอ่ย ต่อไปอันนี้นะคะ อันนี้คือการละเล่นนะคะ ม้าก้านกล้วย เคยทำกันไหมคะ เคย ม้าก้านกล้วยทำมาจากก้านของใบกล้วยนะคะ เอาใบออก เอาเหลือไว้ตรงหางนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ใช้มีดถากเป็นหู แล้วก็หักคอ เอาไม้เสียบนะคะ ก็เป็นหัวม้าแล้ว ต่อไปอันนี้คือมอญซ่อนผ้า ใครเคยเล่นมั่ง ใครเคยเล่นมอญซ่อนผ้ามั่งคะ ที่เราจะนั่งกันเป็นวงกลมใช่ไหมคะ เราจะมีคนหนึ่งคนถือผ้าหรือถือตุ๊กตานะคะ เอาไว้นะคะ แล้วก็เดินอ้อมหลังของคนที่นั่งเป็นวงกลมนะคะ เมื่อเราเอาผ้าวางไว้ที่ข้างหลังใคร เมื่อจบบทกลอนที่ร้องแล้วนะคะ ให้ คนที่มีผ้าอยู่ข้างหลังเนี่ยวิ่งไล่ตีคนที่เอาผ้าไปวางนะคะ ให้ได้ ถ้า วิ่งตีไม่ได้นะคะ คนที่ผ้าอยู่ข้างหลังนั้นก็ต้องมาเป็นคน เดินเอาผ้าไว้ข้างหลังเพื่อนแทนค่ะ ต่อไป ต่อไป นะคะ การละเล่นไทยอีก นะคะ อันแรกนะคะอันนี้คืออะไรคะเดินอะไรเนี่ยใครรู้จักบ้าง อันนี้เรียกว่าเดินกะลานะคะเด็กๆเคยเล่นกันไหมเอ่ย เราจะใช้กะลามะพร้าวนะคะมาขัดเอา ใยมันออกนะคะให้มันแบบเลี่ยมๆนะคะ มันจะได้ไม่มีเสี้ยนตามเท้าเรานะคะแล้วเราก็เอาเชือกผูกนะคะแล้วเราก็เดินเหมือนรองเท้าเลยเอานิ้ว ช่องระหว่างนิ้วโป้งและนิ้ว ชี้นะคะ หนีบเชือกไว้แล้วก็เดินนะคะอันนี้เด็กๆยังเล็กอยู่ต้องใช้ความระมัดระวังนะคะเด็กๆต่อไปนี่คือการละเล่นหมากเก็บ เราจะใช้ลูกหินก้อนมนๆหน่อยมาเล่นกัน ต่อไปซ่อนแอบ เด็กๆเคยเล่นอยู่แล้วเนาะจากที่ครูปาเคยสังเกตนะคะการละเล่นซ่อนแอบก็คือการแอบ ให้เพื่อนหาไม่เจอหรือใครแอบแล้วเพื่อนหาเจอตลอด โอเคต่อไปนะคะ อาชีพในชุมชน อาชีพในชุมชนมีอะไรบ้างอาชีพแรกนะคะอันนี้คือใคร อาชีพแรกคือครู เด็กๆรู้จักไหมใครก็ครูปานี่ค่ะ อาชีพครูนะคะต่อไป อันนี้คืออาชีพอะไรคะ ตำรวจเดี๋ยวก่อนใคร เดี๋ยวพอครูปาบอกอาชีพเสร็จแล้วเด็กๆลองคิดไว้ในใจนะคะว่าเด็กๆอยากมีอาชีพอะไรจากที่ครูปาบอกเด็กๆไปอันนี้คืออาชีพตำรวจนะคะ ต่อไป อันนี้อะไรอาชีพพ่อค้าหรือแม่ค้านะคะ ต่อไปอันนี้อาชีพหมอ และสุดท้ายคืออาชีพชาวนา เด็กๆคะเด็กๆอยากมีอาชีพอะไรกันบ้างเอ่ย เลือกไว้แล้วใช่ไหมคะฉะนั้นนะคะทำตามความสำเร็จที่ตัวเองตั้งมั่นไว้นะคะเด็กๆสู้ๆครูบาเป็นกำลังใจให้นะคะ ต่อไปนะคะ การแยกขยะนะคะการแยกขยะ เราจะดูจากถังขยะนะคะถังขยะสีแรกสีอะไร สีเหลืองหรือสีส้มนะคะ อันนี้คือถังขยะสีเหลืองนะคะก็คือขยะทั่วไปนะคะรองรับขยะย่อยสลายไม่ได้นะคะไม่เป็นพิษ และ ไม่คุ้มค่ากับการรีไซเคิลเช่นนะคะถังขยะสีนี้นะคะเช่นอะไรที่ทิ้งได้บ้างก็คือพลาสติกห่อขนมหรือถุงขนมอะค่ะหรือถุงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปถุงพลาสติกโฟมฟอยล์ที่เปื้อนอาหารนะคะ ถ้าเป็นขยะพวกนี้นะคะให้ทิ้งถังขยะสีเหลืองนะคะเด็กๆต่อไปถังขยะสีอะไร สีเขียวนะคะถังขยะสีเขียวคือขยะเปียกนะคะรองรับขยะเน่าเสียและย่อยสลายได้เร็วสามารถนำมาทำปุ๋ยหมักได้นะคะเช่น ผักผลไม้ใบไม้เศษอาหารต่างๆนะคะ พวกขยะเหล่านี้นะคะเราเอามาทิ้งในขยะสี เขียวค่ะต่อไป ถังขยะสีแดง ถังขยะสีแดงคือขยะที่มีอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมนะคะเช่นขวดยาถ่านไฟฉายกระป๋องสีสเปรย์กระป๋องยาฆ่าแมลงภาชนะบรรจุสารอันตรายต่างๆนะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างใกล้ๆตัวเราก็คือ เขาเรียกอะไรนะ ไบก้อนนะคะ บ้านใครใช้ไบก้อนเนี่ยค่ะ ถ้าเราใช้หมดแล้วนะคะเราต้องทิ้งขยะ ทิ้งในถังขยะสีอะไร สีแดงนะคะสีแดงคือถังขยะที่ เป็นอันตรายนะคะ ต่อไปสีอะไรคะ สีฟ้านะคะคือขยะที่สามารถนำมารีไซเคิลได้นะคะหรือขายได้เช่นแก้ว กระดาษพลาสติก โลหะนะคะ ต่อไป <coughs> จบบทเรียนแล้วนะคะเด็กๆแต่ครูปาจะมีกิจกรรม นิดๆหน่อยๆมาให้เด็กๆร่วมสนุกกันนะคะ ชื่อกิจกรรมว่าเงาของฉันอยู่ไหน เดี๋ยวเรามาช่วยกันหากัน เงาฉันอยู่ไหนนะคะให้เด็กๆนะคะโยงเส้นจับคู่ภาพต้นแบบกับเงาภาพแรกคือภาพอะไรคะ ภาพโน้ตบุ๊กและภาพที่สองคะ กระเป๋าถูกต้องค่ะเด็กๆลองลาก ไปหาเงาของมันสิคะ เสร็จหรือยังเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูเฉลยพร้อมๆกัน ถูกต้องไหมคะเด็กๆโยงแบบครูปาไหม ถูกต้องค่ะต่อไป ถูกต้องไหมคะโยงเหมือนกันไหมเอ่ย เก่งมากค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย ข้อต่อไปนะคะ กระดานภาพแรกคือภาพกระดานภาพที่2คือสมุดเด็กๆโยงเส้นจับคู่ให้หน่อยค่ะ เสร็จหรือยัง เสร็จแล้วมาดูเฉลยนะคะดูซิว่าเด็กๆโยงเหมือนครูปาไหม โยงเหมือนกันไหมคะ เก่งมากค่ะ ถูกไหมคะโอเค very good ต่อไปนะคะข้อน่าจะข้อ สุดท้ายแล้ว ให้โยงเส้นนะคะ ทำเลยค่ะ โอเคเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูเฉลยพร้อมกัน ใช่ไหมเอ่ยเด็กๆโยงเหมือนครูปาไหม ถูกต้องค่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะเด็กๆเก่งมากค่ะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็จบลงแค่นี้นะคะเด็กๆสนุกไหมเอ่ย โอเค มีงาน1ชิ้นนะคะที่จะฝากให้เด็กๆร่วมกันนะคะก็คือเด็กๆชอบไปสถานที่ใดมากที่สุด เพราะอะไรส่งคลิปวิดีโอมาให้คุณครูปาด้วยนะ และบอกผู้ปกครองนะคะว่าที่หนูชอบไปเพราะอะไรแล้วให้ผู้ปกครองมาบอกกับครูปาในรายกลุ่มของเรานะคะโอเคแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ